สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เขามาชมช่องมีกินมีใส่ แชนแนล ทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆนะคะ วันนี้เราจะมาเติมปุ๋ย อินทรีย์นะคะปุ๋ยอินทรีย์ให้กับต้นทุเรียนที่เราเพิ่งเติมปุ๋ยเคมีให้ไปครั้งที่แล้วนะคะ วันนี้จะเติมปุ๋ยอินทรีย์นะคะเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับดินนะคะดินดี ความอุดมสมบูรณ์การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนก็จะดีนะคะเดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดให้เบิ่งนะคะสิบปากว่าบ่ซ้ำตาเห็นนะคะ ค่ะเฮาหว่านกระจายกระจายไปนะคะบ่ได้กำหนดว่ามากหน่อยซ้ำใดจักถ้วยจักคุบ่ได้ว่านะคะแต่เฮาให้กระจายกระจายไปนะคะ เพราะว่าเพื่อให้รากของทุเรียน ได้กินทั่วถึง ถ้ารากทุเรียนถ้าเฮาเอาไปกองไว้เนี่ย ต้นทุเรียน รากทุเรียนบางที่เขากะ บ่ได้กินนะคะ เมื่อเฮาหว่านแล้วนะคะ เฮาต้องหว่านกระจายกระจายนะคะเพื่อให้ดินทุกส่วนที่ เป็นพื้นที่ของการหากินของรากทุเรียนเนี่ย เขาได้กินนะคะถ้าเฮาไปกองไว้ บางส่วนเท่านั้นที่จะได้กินนะคะ เฮาก็เลยต้อง หว่านให้กระจายแน่นะคะแล้วก็เว้นด้วยค่ะ เว้นตรง โค่นทุเรียนนะคะเว้นตรงโค่นทุเรียนเขาจะว่าไป หว่านใส่ตรงโค่นทุเรียนนะคะ เขาจะหว่านไว้ ใต้ทรงพุ่มแล้วก็เลยเลยทรงพุ่มออกมาจากน้อยนะคะ ภายในทรงพุ่มกับหว่าน ข้างนอกกับหว่านเป็นการเติมปุ๋ยอินทรีย์ให้กับต้นทุเรียนนะคะ ถ้า ดินดีต้นทุเรียนของเฮาก็จะแข็งแรงนะคะดูแลง่ายค่ะ คันท่านใดที่เขามาชมคลิปเราเฮาให้ความรู้ท่านบ่ บ่ครบนะคะ บ่ตรงท่านก็สามารถ ฝากข้อความไว้ใต้คลิปของเฮานะคะเพื่อจะได้มาตอบคำถามให้กับ พี่น้องของเฮานะคะที่ สนใจแล้วก็ อยากได้ความรู้นะคะ ที่เราเอามาให้ชมนะคะ รากทุเรียนกำลังออกหากินนะคะ